ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ OPPO Reno 11F ครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ OPPO นะครับ เป็น OPPO Reno 11 Series ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ขายในราคาเริ่มต้นของซีรีส์ของเขาเลยนะครับ ราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ 1990 บาทนะครับ เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่คนให้ความสนใจเยอะเนาะ เพราะว่าหนึ่งแหละดีไซน์ตัวเครื่องทำออกมาได้สวย สเปคการใช้งานเนี่ยถือว่าให้มาแบบไม่แพ้รุ่นพี่เลยนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะนำเขามาลองเล่นเกมลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม PUBG Mobile พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับผม สเปคการใช้งานถือว่าให้มาดีมากๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีตัว Hyper Boost นะครับ เป็นการเปิด Engine เกม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือช่วยในการเล่นเกมเนาะ มีบันทึกหน้าจอ ดูตัว frame rate มีโหมด มีการล็อกหน้าจอ หรือว่าจะเล่นเป็นตัวแอป Pop Up ก็ได้ครับ อยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกใช้งานได้เลย ตัวแอป Pop Up เนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นด้วยนะครับ ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงตัวเดียวนะ แต่ว่าเขาจะมีตัวโหมด Ultra Volume นะครับผมก็สามารถที่จะเร่งมาที่ 300%ได้ พอเร่งไป 300 เนี่ยโอ้โหเสียงดังบ้านแตกเลยนะครับ เพราะว่าเสียงเขาเนี่ยกระหึ่มมาก มาเข้าเกมมาแล้วครับผม ตัวชิปของเขานะ ตัว CPU เนี่ยจะเป็นตัว MediaTek Dimensity 7050 นะครับ เป็นชิปตัวใหม่เลย ตัวผมเองเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองเล่นลอง test ในรุ่นไหนเลยนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะ ตั้งค่ากราฟิกถ้าเราจะปรับสุดเนี่ยได้ที่ HDR HD เลยนะครับ โอ้กราฟิกเนี่ยปรับได้สูงมาก frame rate อยู่ที่ Ultra นะ HD frame rate อยู่ที่ Ultra สมดุล frame rate อยู่ที่ Ultra ครับ ลื่นไหลแล้วก็ตัว frame rate เนี่ยจะเด้งไปสูงสุดให้นะครับผม ในการเล่นครั้งนี้ผมขออนุญาตทุกคนปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหล frame rate ไว้ที่สูงสุดนะ สีสันสดใสนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ขอเลือกเป็น 4x แล้วกันนะครับ จะตั้งค่ากราฟิกประมาณนี้เนาะส่วนตัว gyroscope มีมาให้เปิดใช้งานนะครับผมเนี่ยเปิดใช้งานได้ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างในเรื่องตัว gyro ของเขานะครับ เล่นผมขอเล่นเป็นแบบ map ไม่กว้างมากแล้วกันเอาสัก 2 กิโลแล้วกัน เพื่อให้แบบรู้เรื่องรู้อาการเนาะว่าการ test ออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ชิปเป็นตัวแรงครับ MediaTek Dimensity 7050 GPU เนี่ยก็จะเป็นตัว Mali G68 MC4 นะครับ มาพร้อมกับ RAM 8 GB ครับผม มีตัว Dynamic RAM บวกเพิ่มได้อีก8 GB นะ ตัว RAM ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ LPDDR4X ครับผม เขียนก็คือดีครับ มันอ่านเร็วเขียนเร็วมากกว่าเดิมเนาะ แล้วก็ในส่วนตัวหน่วยความจำของเขาก็ให้ความจุมาที่ 256 กิกนะครับผม ก็จะเป็นแบบ UFS 3.1 ครับ เขียนเร็วอ่านเร็วครับ ติดตั้งแอปอะไรต่างๆก็แป๊บเดียวครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะบันทึกวิดีโอแบบ 4K ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นในเรื่องตัว
I won my last match.
ชนิดของตัว ROM เนี่ยค่อนข้างที่จะ
Let's fight together.
แบบเขียนเร็วอ่านเร็วนะครับก็ทำให้เราแบบ
It is showtime.
ใช้งานได้ลื่นไหลเนาะ มาเข้าเกมมาแล้วนะครับผม ตาเล็กแน่นอนครับโอ้ CPU แรงครับ CPU แรงเนี่ยครับโอ้โหดูได้แบบอย่างนี้เลย โอเคครับรู้เรื่องครับ gyro ทำงานออกมาได้ดีครับคมเลยแหละ เนี่ยครับ ใช้งานได้ดีเลยไม่หน่วงเลยนะครับ gyro โอเคครับใครที่ สนใจอยู่แล้วอยากรู้ว่า gyro เป็นยังไงบ้างผมบอกได้ว่าโอเคครับทำงานได้ดีคมเลย ภาพสวยกราฟิกสวยครับหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นจอขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับเป็นจอ AMOLED แล้วก็ได้ refresh rate มาที่ 120 Hz ด้วยรองรับ HDR10+ ด้วยนะครับ สเปคจอดีสเปค CPU แรงครับในเรื่องการใช้งานตัวกล้องแน่นอนครับ OPPO Reno 11 Series เขาก็ชูจุดเด่นในเรื่องตัวกล้องทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ไม่แพ้กันครับได้กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ 32 เมกะพิกเซลนะครับเซ็นเซอร์เนี่ยจะเป็นของ Sony IMX615 เลยนะครับ ก็ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเนาะชื่อเสียงของเขากล้องหลังจะเป็นกล้องหลัง 3 เลนนะครับมีความละเอียดหลักอยู่ที่ 64 เมกะพิกเซลมีเลนส์มุมกว้างความละเอียดอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซลนะครับตัวเลนส์มุมกว้างเนี่ยเซ็นเซอร์เขาใส่เข้ามาให้ก็จะเป็นของ Sony เหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัว Sony IMX 355 ครับผม แล้วก็ใส่กลับเข้ามาแล้วนะสำหรับตัวเลนส์มุมกว้างนะครับก็ตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนชอบใช้งานในเรื่องตัวเลนส์มุมกว้างอยู่แล้วนะครับก็โอเคดีใจครับผม ในสมาร์ทโฟนที่แบบถ่ายภาพใช้งานครบๆเนาะ มีเลนส์ macro อีกตัวหนึ่งนะครับก็กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง3เลนส์แบบนี้สวยๆแบบนี้แบตเตอรี่ของเขานะครับความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับมาพร้อมกับชาร์จ 67 วัตต์ SuperVOOC ครับผมฟังไม่ผิดครับราคาหมื่นนิดๆจากทาง Oppo ได้ชาร์จที่เป็นแบบชาร์จ 67 วัตต์ครับแป๊บเดียวเขาบอกว่าชาร์จ 10 นาทีเนี่ยได้แบตเตอรี่ให้เราแบบใช้งานได้ที่ 30% เลยนะครับแต่ถ้าเอาเต็มร้อยเลยนะ ก็จะใช้เวลาเพียงแค่ ประมาณ 48 นาทีเองครับไม่ถึง 50 นาทีครับ ปกติเราก็ไม่ได้เล่นจนหมดเกลี้ยงอยู่แล้วเนาะก็เหลือแบตสักประมาณ 20-30% ก็เสียบทิ้งไว้สักประมาณ 20-30 นาทีก็แบตเตอรี่กลับมาเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับ คือดีครับคือดีเทคโนโลยีสมัยนี้ไม่ต้องแบบรอนานเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ทุกวันเนี้ยคนเราก็แบบชอบออกเดินทางชอบเที่ยวบ่อยๆใช่ไหมครับหรือว่ามีธุระจะต้องไปโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมือถือขาดไม่ได้อยู่แล้วครับ การที่เราแบบมีแบตเหลือสัก 20% เฮ้ยอีก 30 นาทีจะออกเดินทางแล้วนะชาร์จทิ้งไว้ปึ้ง ก็ เวลาจะออกเดินทางก็หยิบมือถือมาดูแบตเตอรี่ 80-90 ก็ทำให้เราอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้เป็นข้อดีของเทคโนโลยีมากๆเลย ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะโอ้โหเมื่อก่อนนี้ต้องนั่งรอนะ ชาร์จนี้น่าจะเป็นชาร์จ5วัตต์หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด <laughs> เทคโนโลยีไปเรื่อยๆครับ โอเคเดี๋ยวผมวิ่งไป ตรงรูปหัวใจก่อนแล้วกันไปช่วยเพื่อนก่อนเพราะว่าเพื่อนเฮลแล้ว ตาเล็กเนียน smooth ดีครับผมอันนี้เป็น scope นะครับ gyro คมครับ gyro คม ใช้งานได้เลยในเรื่องตัว gyro ของเขา
Please recall me.
โอเค
Got it.
ไปเดี๋ยวไปช่วยเอง เนี่ยครับ ลำโพง ผมจะ เร่งไว้ที่300เลยนะ
Please recall me.
เป็นไงโอ้โหแบบกระแทกแรงมากครับ ไอปกติเล่นเกม PUBG Mobile อ่ะเสียงมันจะเบาอยู่แล้วนะ
Got it.
แต่อันนี้คือเสียงดังมากแต่พอเราไปแบบ ไปฟังคอนเทนต์ไปฟังคอนเทนต์ไปดู
I'm recalling a teammate.
YouTube ไปฟังเพลงเงี้ยคือเสียงจะดังกว่านี้มากครับผมบอกเลย
Thanks.
ดังนั้น โอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยเขาจะดึงเราไหมล่ะทีนี้
Don't give up. Your teammates can still recall you.
<laughs> อ๋อโอเคผมมีโอกาสเพื่อนที่จะดึงอยู่นะครับ ตัวจอของเขาสวยใสดีครับผมสวยใสดีแสดงผลออกมาได้ดีความร้อนผมถือว่าคุมได้ดีจัดการได้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าผมได้ลองเล่นเกมมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ลองจับลองสัมผัสดูความร้อนนี่คือจัดการได้ดีครับ เพื่อนจะไปช่วยไหมเอ่ย ทำไมวิ่งไปทางนู้นล่ะน่ะ โอ้โหไม่มีใครช่วยผมเลยเหรอเนี่ย
Please recall me.
ช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อย
Got it.
โอเค ก็ ตัวแบตเตอรี่ก็ได้มาเยอะชาร์จก็ชาร์จเร็วรองรับ 5G ด้วยตัวการเชื่อมต่อเนี่ย
I got supplies.
Wi-Fi ของเขาเนี่ยรองรับ Wi-Fi 6 นะครับมี NFC ให้ใช้งานและที่สำคัญครับตัวนี้เนี่ยมีมาตรฐานการทนน้ำทนฝุ่นในระดับ IP65 ครับผม เป็นสเปคที่แบบโอ้โหเรือธงเลยนะสำหรับการทนน้ำทนฝุ่นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเวอร์ชันก็แน่นอนครับเป็น Android เวอร์ชัน14 และก็รันบน ตัว Color OS เวอร์ชัน14 เนาะAndroid 14 Color OS เวอร์ชัน14 นะครับผม ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดของเขานะครับตัว UI การใช้งานต่างๆก็ใช้งานได้ดีครับการดูรูปภาพอะไรต่างๆเนี่ยก็ มีฟีเจอร์ฟังก์ชันให้เราใช้งานได้เยอะนะครับผมโอ้โหอย่างแม่นเลย ก็โอเคครับผมคงไม่รอเพื่อนเขาแล้วแหละตอนแรกว่าจะรอแบบโดดใหม่อีกทีหนึ่งแล้วให้ทุกคนดูนะครับแต่ว่า ไม่ น่าจะไม่ได้เรียกแล้วแหละเพราะว่ามันมีคนอยู่ตรงนั้น ความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีครับ gyro ใช้งานได้ดีความลื่นไหลความ smooth ก็มีมาแบบจัดเต็มอยู่แล้วนะครับผมก็โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ